พูดถึงเรื่องของดาราที่มีมรสุมเข้ามาแล้วก็กำลังจะผ่านไปหรือเปล่านะฮะกำลังพูดถึง บิ๊กเอ็ม ก่อนหน้านี้โอ้โหข่าวหนักเหมือนกันนะ
ข่าวหนักมากถึงขั้นโดนยกเลิกสัญญารวมถึงข่าวข่าวนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายขึ้นแทน Twitter ออกทุกรายการออกทุกเพจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจบแล้วนะ
ครับ ครับ
กำลังจะเริ่มชีวิตใหม่ที่ดีเลย
ล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตเรื่องงานให้กับแฟนๆได้ทราบว่ากำลังสร้างเส้นทางฝันเส้นทางใหม่กำลังจะมีซิงเกิลแรกในชีวิตบอกผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวครับเจ้าตัวบอกว่านี่แหละอีกหนึ่งความฝันที่จะได้เป็นศิลปินวันนี้มาอัดซิงเกิลเพลงใหม่ครับเจ้าตัวบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยรับรองทุกคนว้าวแน่นอนเปิดตัวครั้งแรกโอ้โหไม่ธรรมดานะพี่กี้นะ
อืม
สบายดีเฟสที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจะขึ้นแสดงคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ส่วนที่ไทยเนี่ยก็ได้ฟังกันเต็มๆแน่นอนสำหรับแฟนเพลงที่คิดถึงแฟนละครที่คิดถึงงานละครของเขาเขาบอกว่ารอเลยจะเปิดตัวทั้งสองเรื่องเร็วๆนี้อดใจรออีกนิดเดียวครับ
อะไรก็ตามเป็นเรื่องราวของความผิดพลาดทุกคนเกิดมานะคะย่อมมีเรื่องผิดพลาดเป็นอดีตที่มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้เรายืนอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขก็คือถ้าเกิดว่ารู้ผิดเราพร้อมให้อภัยเพราะเขาจะกลับตัวกลับใจรวมถึงอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวของกำลังใจส่งต่อให้กันเพราะว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเจอกับตัวเองเราไม่รู้หรอกว่ารสชาติบาดแผลเป็นอย่างไร
อืม ใช่ครับอันนี้รอฟังเพลงเขาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะอ่ะตั้งใจนะ
ผมว่าเพลงน่าจะเท่เลย ครับ